วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำแดง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินงานขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถมีอาชีพและช่วยเหลือตนเองได้ในอนาคต ในการนี้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมสนองพระราชดำริก่อสร้างระบบส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองขลุงเพื่อจัดหาน้ำเพิ่มเติมในการบรรเทาปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงโดยระหว่างการก่อสร้างให้แล้วเสร็จกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมชลประทานและสำนักงานกปร.ได้พิจารณานำน้ำจากต้นน้ำคลองขลุงเติมให้แก่ระบบท่อส่งน้ำที่ก่อสร้างไว้แล้วในรูปแบบประปาภูเขาเพื่อส่งน้ำให้โรงเรียนมีน้ำใช้ทำกิจกรรมต่างๆอย่างเพียงพอในช่วงขาดแคลนน้ำ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาโรงเรียนได้นำข้อมูลรายวิชาที่นักเรียนมีผลคะแนนการเรียนต่ำไปวิเคราะห์ประเมินผลวางแผนพร้อมกับพัฒนาเพิ่มสมรรถนะครูในการจัดการเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนร่วมพัฒนาและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี นอกจากด้านวิชาการโรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนและกลุ่มแม่บ้านนำผลผลิตที่หาได้จากในพื้นที่ไปแปรรูปเพื่อใช้ในครัวเรือนและส่งจำหน่ายผ่านช่องทางต่างๆทั้งการส่งจำหน่ายผ่านร้านค้าและในรูปแบบออนไลน์เช่นการทำน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้าน้ำมะปี๊ดน้ำจิ้มสุกี้รสมังคุดและกุ้งต้มหวานทรงเครื่องสามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ชุมชน ด้านการเกษตรเนื้อสัตว์และไข่ไก่เพียงพอต่อความต้องการส่วนถั่วเมล็ดแห้งผักและผลไม้ไม่เพียงพอแก้ไขด้วยการซื้อจากภายนอกและดำเนินการปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่ที่มีความเค็มให้สามารถใช้เพาะปลูกได้ดีขึ้นและปลูกผักยกแคร่โดยให้นักเรียนเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำเค็มเป็นน้ำจืดทำให้โรงเรียนมีน้ำอุปโภคที่ดีขึ้นส่วนน้ำบริโภคโรงเรียนมีแหล่งน้ำจากบ้านน้ำดื่มจำนวนหนึ่งหลังโดยใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคสาขาขลุงผ่านเครื่องกรองระบบ อาร์ โอ เนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนอยู่ในบริเวณของป่าชายเลนลุ่มแม่น้ำเวนจึงส่งเสริมให้นักเรียนอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่าเช่นการทำสบู่สมุนไพรเหงือกปลาหมอซึ่งปลูกในพื้นที่และมีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบของผิวหนังผ้ามัดย้อมจากเปลือกไม้ตระกูลป่าชายเลนการเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลแล้วนำมาอบแห้งสำหรับใช้ประกอบอาหารอาทิต้มจืดขนมจีบสาหร่ายทอดและการอนุรักษ์ปูทะเลในท้องถิ่นขยายผลไปสู่ชุมชน กิจกรรมสหกรณ์ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยรู้จักการบริหารจัดการเงินเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคต ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำแดงอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด จังหวัดจันทบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีครูตชดเจ็ดนาย ครูอัตราจ้าง ห้า คน นักเรียน แปดสิบห้า คน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายวิบูลย์ เลาหะพงษ์ชนะประธานกรรมการบริษัทกรุงไทยแทรกเตอร์จำกัดพร้อมด้วยคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อปรับปรุงโรงอาหารและโรงครัวโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษดังนี้ นายวิบูลย์ เลาหะพงษ์ชนะและครอบครัว นายกิติพงษ์เตรัตนชัยและครอบครัว นายวิชิตชินวงศ์วรกุลในนามของบริษัทชินวงศ์ฟู้ดจำกัด นายสมศักดิ์ถนอมวรศิลป์และครอบครัว นายสราวุธเลาหะพงษ์ชนะในนามของนายประจักษ์กาญจนพิมลกุลและครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ นางสาวเกตนารีจองโชติสิริกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนและครอบครัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์แผ่นยางพาราปูรองคอกปศุสัตว์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางสาวประภาพันธ์พิชัยคำกรรมการบริหารบริษัท PowerTech Engine Assembly จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายสุเมธสุรบถโสพลหัวหน้ากลุ่ม Digital Transformation หลักสูตรผู้นำการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลรุ่นที่หกและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสมศักดิ์กวีไตรภพประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท เอ็น พี ดี Healthcare จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพร้อมเวชสำอางเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายเฟลิเป้ เดลาโมเรนากาซาโด เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ และนางสาวเซซิเลีย ซูนิลดา กาลาเรตาบาซัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเปรูประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่